สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็มายังสวนของคนเกษตรจชต.อีกแปลงนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนหนามดำนะครับ ก็โชคดีครับโชคดี <laughs> ที่ท่านเห็นอยู่หญ้าเขียวๆนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ที่หญ้ารกๆอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ก็ด้วยความประมาทของผมเองนะครับ ด้วยความประมาทของผมเองท่านดูหญ้านะครับหญ้ายังเขียวอยู่นะครับ แต่ต้นทุเรียนผมนี่เหลืองหมดแล้วครับเหลืองหมดแล้วนะครับท่านดูดีนะ นี่เหลืองครับเหลือง เหลืองหมดแล้วครับเหลืองหมดแล้ว ท่านดูครับ เริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลือง ถือว่าเหลืองนะครับ ถ้าเราดูหญ้านะครับ ก็สืบเนื่องจากว่าเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำมันพัง ผมไม่ทราบเลยนะครับ ว่าเครื่องสูบน้ำมันน็อกไปแต่เมื่อไหร่นะครับ <coughs> ด้วยผมได้ ติดตั้งระบบ timer นะครับเป็นตัวตั้งเวลา ในการเปิดปิดน้ำทุกวัน ก็ผมธุระปะปังช่วงนี้4-5 วันนะครับ ยุ่งกับแปลงอื่น แปลงนี้ก็ถือว่าระบบน้ำดีอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่า พอมาดูเอ๊ะทำไมมันเหลืองนะครับ ปุ๋ยก็เพิ่งใส่นะครับ ปรากฏว่า เครื่องสูบน้ำเสียนะครับ นี่วันนี้เอาไปซ่อมแล้วนะครับ ไปซ่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับ ต้องมาเปลี่ยน เรื่องราวของน้ำกับทุเรียนนะครับ ท่านผู้ชมครับ FC ครับ ตอนนี้ก็แถวจังหวัดชุมพรนะครับ ที่ เจอปัญหาหนักมากนะครับ ปัญหาหนักมากจริงๆ เพราะนั้นเรื่องราวของน้ำนะครับ ก็ต้องเตือนต้องบอกต้องกล่าวกับ ทุกท่านนะครับ ที่สนใจปลูกทุเรียน ท่านต้องนึกถึงน้ำเป็นสำคัญนะครับ ก็ถ้าหากว่าไม่แน่ใจจริง ๆนะครับ ท่านนอกจากจะมีบ่อแล้วนะครับ มีบ่อขุดบ่อเก็บน้ำบางแปลงก็เป็นไร่ นะครับ บางที่นะครับในไร่ตัวเอง ใช้หมดแล้วก็ไปขอในบ่อคนอื่นบ่อคนอื่นก็หมดอีก ก็ไปเอาสระน้ำของหมู่บ้านก็หมดอีกนะครับ ตอนนี้แม่น้ำลำคลองหลายพื้นที่นะครับ แห้งโดยเฉพาะแถวชุมพรนะครับ ดูข่าวก็ ผมก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับ ก็อยากจะมาเตือน FC ที่ชมอยู่นะครับ ใครที่สนใจปลูกทุเรียนนะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านต้องนึกถึงน้ำเป็นสำคัญในการตัดสินใจปลูกนะครับ ใช่ว่าเรา มีเงินแล้วเราจะปลูกทุเรียนได้นะครับ พอเราปลูกมาแล้วนะครับ ทุเรียนตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ ใช้น้ำมากนะครับ ยิ่งโตยิ่งช่วงให้ผลยิ่งมากอีก ขาดน้ำไม่ได้ ขาดน้ำแล้วตายนะครับ ขาดน้ำแล้วตายเลยนะครับ มีผมดูคลิปของคุณป้านะครับ ที่ชุมพรแปลงหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าแกร่ำไห้เลยนะครับ เพราะฝนฟ้าปีนี้โหดร้ายมากนะครับ ไม่มาตามฤดูกาลเลยนะครับ ก็ท่านจะต้องหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าที่ของท่านไม่ติดแม่น้ำลำคลองใหญ่ๆนะครับ ท่านก็ต้องเจาะบาดาลเตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมไว้เลย แล้วก็ใช่ว่าเราปลูกไว้ก่อน แล้วก็บาดาลค่อยว่ากันนะครับ บางพื้นที่นะครับ บาดาลก็ยังเจาะไม่ได้นะครับ เป็นชั้นหินอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านต้องเช็คพื้นที่ให้ดีนะครับ ไม่นั้นท่านจะสูญเงินเลยละครับ สูญเงินเลยครับ อย่างผมนี่นะครับ น้ำดีนะครับ น้ำดีนะ นี่ท่านดูขนาดว่าฤดูแล้งนะครับ นี่ผมขุดไว้นะครับ ฤดูแล้งน้ำดีเลยนะครับ น้ำยังมีเยอะแยะ แต่ว่าความผิดพลาดมันอยู่ที่ผมนะครับ ผมไม่ได้ลงมาดู แต่ความโชคดีในความผิดพลาดก็ยังมีความโชคดีก็คือผมไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ถ้าผมเกิดตัดหญ้าขึ้นมาเรียบร้อยเลยครับนะครับ นี่โชคดีที่ผมไม่ได้ตัดหญ้านะครับ หญ้าเลยคลุมหน้าดินไม่ได้ หญ้าเขียวครับ แต่ต้นทุเรียนผมนี่นะครับ เหลือง เหลืองเลยต้นทุเรียนผมนะครับนี่ มาดูนะครับ เหลือง นี่ต้นใหญ่นู่นก็เหลืองนะครับ วันนี้ก็มาแก้ปัญหากันนะครับ ท่านดูครับเหลืองเลยนะครับ ทั้งที่ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ ท่านดู <laughs> ท่านดูครับ เหลืองเลยครับ เหลืองเลย นี่เป็นแปลงหนามดำนะครับ แต่ตรงโคนนี่เขียวนะครับ เขียว คือมันไม่มีอะไรตัวช่วยในการดึงธาตุอาหารขึ้นต้นนะครับ ก็เป็นความผิดพลาดของผมเอง โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ นั่นคือตำแหน่งที่ผมวางเครื่องนะครับ ท่านดูน้ำครับ น้ำที่สวนผมนี่ขนาดฤดูแล้งนะครับ ตาน้ำมันดีครับ ตาน้ำดีนะ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกเครื่องสูบน้ำไปเปลี่ยนนะครับ นู่นวางตรงนู้นครับ โอเคครับ ก็มาบอกมากล่าวกันนะครับ ว่าถึงแม้เรามีระบบน้ำ มีน้ำสมบูรณ์ แต่อย่าลืมครับ นี่ผมแค่ 5-6 วันเองนะครับ 5-6 วันเอง แต่ว่า 5-6 วันนี้ท่ามกลางความโชคดีนะครับ ท่ามกลางความโชคดีที่ผมไม่ได้ตัดหญ้านะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ